มีตลาดด้วยคลองถมนะคะ วันนี้ บรรยากาศตลาดคลองถมเขาเจ้าจัดใหม่ค่ะ ฟ้าก็ครึมๆฝนสิตก ตั้งแล้วบุญข้างในจะว่าเห็นว่าเขาเด้งดึงๆอยู่หุ่น ต้องไปดูพาเด็กๆไปดู เพราะว่านี่พายุพัดของเล่น ไปเลย พี่แมทริกไปเลย <laughs> ยายเห็นอยู่ยาย ปุ่น เลยก็พอ โอ้พี่แมทริกครับ เขาแฟบลงเหรอเมื่อกี้เขาก็ยังกระโดดอยู่เลยเขาแฟบลง
มันฝนสิมา
เออฝนสิมา เมื่อคืน
ไปเห็นหรือเปล่า
โอ้โหนะเบิ่งเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งฝน เมื่อคืนนี่ฝนพัดเอาอัน บ้านบอล ไปเลย เมื่อกี้นี่เห็นเขากระโดดอยู่ก็เลยพาน้องมาเบิ่งวันนี้เขาแฟบลงแล้วคุณ โน่นเห็นแต่กล่องออกหยอกอยู่คุณ
เอาอะไร
เอาไปดูแล้วลูกไปดูใกล้ๆไปดูใกล้ๆไป
ยังไงนะบอกนี้
โอเคไปเหรอโอเคไปไป
โอเค
ไปไปไป อืม อืม วันนี้ป้าปีกลับจากทำงานมาวันแรกนะคะ นู่นไง พอพรุ่งนี้มีงานบุญแล้วก็จะมีหมอลำซิ่งหมอลำซิ่งกำลังตั้งห่านบ่ แล้วก็มียิงปืนตุ๊กตา เบบเบบ เห็นน้องแมทริก แมทริกครับ แมทริกกินข้าวอาบน้ำแล้วครับผม พี่น้องบอกว่าแมทริกคือพอ แม่เมียบก็คือพอสรุปว่ามีใครคือแม่เลยแมันบอก พี่น้อง เหม็นมาเนี่ยค่ะ ว่าแมทริกคือแม่บอพ่อจะได้มีกำลังใจบอผู้ชายต้องเหมือนแม่ใช่ไหมลูก <laughs> นู่นพี่แมทพี่เบฟไปจับลูกโป่งแล้วหนุน นี่ไง ลานบอล <laughs> จับได้ไหมจับได้ไหม <laughs>
โป่ง
<laughs> เล่นไม่ได้ลูกเขาแฟบแล้วน่ะพี่เวฟ แล้วก็มีเด้งดึงด้วยเนี่ย เอา
เล่นไม่ได้เห็นไหมเล่นไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเล่นโอเคไหม ใช่ไหมคะ
แล้วพรุ่งนี้ป๊าปี้พามาเล่นนะลูกนะพรุ่งนี้หนูหยุดโรงเรียนนะลูก ขาอะไร โอเคโอเค ไปดูไปดูดิไปดูสิ พี่เว็บดูสิ โป่งโป่ง โป่ง เขียนเด้งดึงคุณ เหมือนอยู่โรงเรียนใช่ไหม อยู่ที่โรงเรียนมันเล็กใช่ไหมอันนี้มันใหญ่ใช่ไหม ฮะไปไหนคะ ไป อ๋อไปดูอันนู้นเหรอไปไปไป อ๋อยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นเดี๋ยวค่อยขึ้นลูกเดี๋ยวค่อยขึ้นพรุ่งนี้ค่อยขึ้นเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยขึ้นเดี๋ยวฝนจะมาแล้วน่ะเห็นไหมน่ะฟ้าแลอยู่หุ่น ฝนสีมาล่ะ ไปพี่เวฟพี่เวฟไป ไปไปไป ไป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  อันนี้ยังเล่นไม่ได้เห็นไหมมีช้างไหมช้างมันนอนอยู่นะ ช้างนอนอยู่เห็นไหมเห็นช้างนอนไหม พี่เวฟ เห็นช้างนอนไหมนะ อยากเล่นมาหลกวะ สะออนไลน์มาเด็กหน่อยคือหูจักก็เป็นของเล่นเนาะ โอ้มันลงไม่ได้นะลูกไม่เอาไม่เอาค่ะมันยังไม่มีลมหรอก <laughs> ดีใจไร มันทำไม่ได้พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้หมายมีพามาเล่นนะลูกเนาะโอเค โอเคไหมคะ มามามาเดินมาลงมาเดินมาเดินมา เอ มาเร็วพี่เป๊ปมา โอ้ไปหาน้องที่ไหนดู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 แมทริกดูนี่นะ เอา <laughs> ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นแล้วป๊าปี้ไปไหนอ่ะ อ๋อ พี่เว็บไม่ทำลูกไม่เอาลูกไม่เอามันจะล้มมันจะล้มค่ะ มันจะล้มค่ะลูก ไปหาน้องไปหาน้องกันเลยไปหาน้อง ไม่เอาไม่เอาไม่ไปลูก ลมมาแล้วพี่แม่ลมมาแล้ว แม่ทิ้งไปเลี้ยวบัง ว้าว อ๋อนี่มันจับตุ๊กตาเหรอ มันมีเบอร์ทุกอันเหรอ อ๋อ มีเบอร์ทุกอันนะพี่เวฟ อ๋อ ฮะ ฮะไม่อุ้มไม่อุ้มเดินไปเองเดินไปเองพี่เวฟเดินไปเอง
ไม่ไปหรอกไม่ไปหรอก ไปกลับบ้านดีกว่าปะ
ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา พรุ่งนี้ค่อยมา <laughs> อะไร
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยพาค่อยป๊าปีค่อยพามาโอเคไหม โอเคไหมไปเบิ้งเวทีปะไป
ไปดูหมอลำหนูเร็วๆดูหมอลำไปมันมีหมอลำนู่นน่ะไปเร็วๆเร็วไปไปพี่พาไป
ไปดูหมอลำเปล่า นี่ขี่รถนี่ไปปะ
ไปขี่รถไปลูกไป
ขี่รถไป
ขี่รถไป
พี่พาไป นะ
ไปเลยไปเลย
ไปหมอลำเนาะ ขาขึ้นเลยค่ะ
แม่นค่ะแม่น <laughs> โอ้ยหางกลับมาส่ง ป้าหางกลับมาส่ง <laughs> เขากำลังตั้งเวทีอยู่พรุ่งนี้ มื้ออื่นน่ะสิ ขึ้นเวทีจักโมง9 โมงหรือ10 โมงนี่แหละเนาะทำการ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6:30แล้วนะคะ ก็สิมืดๆแหน่จักหน่อยค่ะ <laughs> เวทีหันหน้าไปทางไหน หันหน้ามาในโบสถ์ไหม
นะ
ถ้าหันหน้าไปทางบ้านเราก็ตึบๆอีกหลัง
ข้างในก็ตึบเลย
<laughs> เว้ยทางหุ่นตึบกว่าหลังคาสั้น
โอ้ยเบียดมัน ขึ้นเบียดมันเป็นขึ้นเรียบไงมันไป อ้อมแต่ว่าเสียงกลางหันหน้าไปทางไหนจังดังเพื่อน
แม่จีก็สังเกต ต้นไม้ โอ
โอ้นี่ไงเมฆเห็นไหมเนี่ย
้ หันมาทางนี้ใช่ไหมนี่ใช่ใช่ นี่ไงเวทีตรงนี้
ไหนไหน อ้าว
พี่เวฟเห็นไหมพี่เวฟจะได้มาเต้นหมอลำนะพรุ่งนี้น่ะ <laughs> จะได้มาเต้นหมอลำฮะ
อยากกลับไปพุ่นล่ะ อยากกลับไปพุ่นบ่บัดนี้
โอ้หุ่นฟ้าดำมากแล้วพุ่นน่ะ มื้อแลงเอาคักละบ้านเฮานี่ย่อยอีกละ แบบดำเลย อะไรลูก
อุ้ม
ไปไหน หนูจะไปไหนชี้ก่อนจะไปไหน
พี่อุ้ม ไปไหนไปไหนไหนชี้ดิไปทางไหน
ฝนจะตกเห็นไหมสาธุยังเหรอลูกสาธุก่อนจ้าสาธุ โอ้พี่เว็บดูฟ้าด้วยเนี่ยฟ้าดำมากเลย
เดี๋ยวที่
ได้กลับบ้านเราดีกว่าลูกไปเดี๋ยวฝนจะตกไป
ไปกลับบ้านดีกว่าไป
ฟ้ามืดแล้วไป ไปเลย
นู่นดาวเดือนเดาเนาะ
<laughs>
ดาวแดนเดา
แม่มามีดูสิ มามีดูสิโอ้แต่แม่มึง
ดาวแดนเดา
ลดความลดความ <laughs> โอเค ฮู้จัก
ถ่ายรูปเหรอ
ถ่ายรูปเหรอ โอ้ ถ่ายรูป ไป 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 ฝนตกแล้วพุ่น ดำมาละ สิแล่นเข้าบ้านบ่ทัน